สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ผู้เพื่อนตุ๊ดแน่นอนเราอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแบบรวมกระเทยรวมตุ๊ดอย่างนี้ทั้งแก๊งอย่างนี้นะฮะและนี่คือตุ๊ด Gaming ครั้งเนี้ยเขาจะให้ทายบท
ให้อ่านค่ะ
มีให้อ่านเลยเหรอ
ให้อ่านเลย
มีให้อ่านเลยให้อ่าน dialogue ก็คือให้เราอ่านบทไม่ได้ให้เราฟังเสียงเขาแสดงด้วย
ใช่
แล้วให้ทายว่าบทตรงนั้นอะมาจากเรื่องอะไร
ไม่มีภาพ
ไม่มี
ไม่มีภาพ
ไม่มีภาพไม่มีเสียง
แต่ถ้ายากเกินไปจะให้ฟังเสียง
นางเตรียมแผนสำรองไว้ก็คือว่าถ้าอ่านบทแล้วยังไม่ได้เนี่ยจะให้ฟังเสียงใน10 วินาทีเนี่ยเราต้องอ่านบทเราต้องทายพออ่านเสร็จปุ๊บเราก็ต้องทายได้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรมีเวลาช่วยกันคิด10 วินาทีเราแบ่งออกเป็น2ทีมด้วยกันทีมแรกประกอบไปด้วยคุณต้องตายาใจนะฮะซัมเมอร์แล้วก็ทอฟฟี่ส่วนทีมที่2เนี่ยเป็นทีมของดิฉันเองนะฮะก็คือมีเจมส์บาซี่แล้วก็โจ้นั่นเองนะฮะตอนนี้ถูกไหมจะได้
ก่อน
ว่าใครเริ่มก่อนใครชนะ2ได้มีสิทธิ์เลือกว่าจะเล่นก่อนหรือเล่นหลัง
1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3หล่นกับเฟรมหล่นกับเฟรม1 2 1 2 1 2 3 1 2 3
แข่งที่หลัง
แข่งที่หลัง
แข่งที่หลังค่ะ
เดี๋ยวให้พวกเราแข่งก่อน
ได้ไม่ไหว
ไปค่ะถ้างั้นเดี๋ยวไปดูว่ากลุ่มเนี่ยเขาจะได้กี่คะแนนเดี๋ยวกลุ่มพวกเราเนี่ย
ไปนั่งรอรับโมงสวยๆก่อนในห้องก็เดี๋ยวเจอกันค่ะ
เริ่ม
ถ้าผมจับพี่ทำเนี่ยอุ๊ยโซตัสซีรีส์ค่ะกองผมพูดกับพี่อาทิตย์ค่ะในฉากรับน้อง
ถูกต้องค่ะ ไปค่ะ
ถ้าผมจับพี่ทำเมียเกียร์ของก็เหมือนเกียร์ของ
My Engineer
My Engineer คนรักรุ่นพี่
My Engineer เฉย
เฮ้ย End of Love โซตัสโซตัส
โซตัส
โซตัสเพราะว่าเป็นฉากที่เขาว่าพูดถึงเรื่องเอาเหมือนเราประมาณว่าเอาเกียร์มาขู่ว่าจะไม่ให้รุ่น
ถูกค่ะ
ผมก็แค่จับพี่ทำเมีย ก็เขาว่ากันว่าของของแฟนก็เหมือนของของเรา ถ้าผมจับพี่ทำเมีย เกียร์ของพี่ ก็เหมือนเกียร์ของผม
เริ่มค่ะ อุ๊ย เพราะเราคู่กันสารวัตรสารวัตรพูดกับทาย
ใช่
ถูกต้องค่ะ
ตรงไหนวะ
มึงมองกูขนาดนี้เดี๋ยวกูจะรู้ขั้นกู
ขั้นกู
ไม่ต้องแบบว่าเอาเลย
เอาเลยขั้นกู แล้วตอนจบวินก็เลยพูดกลับว่าไหนอาทิตย์อยู่ให้ลมเป็นยังไงเป็นฉากแรกเลยที่วินขอให้ไบร์ทอ่ะมาแอบจีบเพื่อที่จะหลอกว่าเป็นแฟนกัน
เป็นคำตอบนี้คนเอาจริงอันนี้
อยู่เป็นมุมข้างห้องน้ำฉากนี้
โอเค
มองกูขนาดเนี้ย กูก็จูบให้ล้มเลย
เฮ้ยอันนี้ ไม่ฉันรู้
ไม่ใช่
ดาว
คำตอบสุดท้าย
นิทานพันดาว มิกพูดกับเอิร์ธ
ถูก
ใช่
ค่ะ
เออใช่ผมไม่ใช่เมียคุณนะ
ผมไม่ใช่เมียคุณนะ
นิทานพันดาว
นิทานพันดาว
นิทานพัน
รู้เลย
ตอบกันเร็วมากอ่ะ
นิทานพันดาวมิกซิล
ดาว ใช่มิกเป็นคนพูด
ผมไม่ใช่เมีย
ใช่
ถูกค่ะ
ผมไม่ใช่เมียคุณนะ
ไปค่ะ
อุ๊ย
อ๋อ
7 6 5 4 3 2
ใช่ ตอบได้แล้วค่ะตอบค่ะตอบค่ะ
ได้แล้วตอบแล้วตอบ
ตอบค่ะ
ตอบค่ะ
คู่นี้ค่ะออกกัน
ถูกต้องค่ะ
สำหรับกูมึงไม่ใช่หนังแต่มึงคือเรื่องจริง
ทฤษฎีจริง
ออฟการพูดในซี
ออฟกัน
ตอนที่ขอกันเป็นฟอเป็น
ใช่ตอนใกล้จบแล้วฉากเนี้ย
ถูกต้องค่ะ
สำหรับกู มึงไม่ใช่หนัง แต่มึงคือเรื่องจริง
มา
อุ๊ยแม่
6
อุ๊ย ตอบค่ะตอบ
ขอคำตอบค่ะผิดค่ะ
เสียงเร็วๆขอฟังเสียงหน่อย
ให้แก้ตัวให้ฟังเสียง
อันนี้ก็ได้ครึ่งคะแนนเหรอถ้าตอบถูก
อันนี้ให้ครึ่งคะแนนฟังเสียงนะคะ
แค่นี้ผมไม่เจ็บหรอกครับ
อันนี้ปะ
ผิดค่ะ
แค่นี้ผมไม่เจ็บหรอกครับ แค่นี้ผมไม่เจ็บหรอกครับ
จบเวลาแล้ว
ขอฟังเสียง
2 1ได้ค่ะถ้าฟังเสียงเหลือครึ่งคะแนนนะคะลองตอบกันไหม
ปลาบนฟ้า
ผิดค่ะ
ฟังเสียงได้ไหม
ฟังเสียงค่ะอาจจะได้
ฟังเสียงได้ค่ะ
ถ้าฟังเสียงได้ตอบถูกก็ได้ครึ่งคะแนนเนาะ
ครึ่งคะแนน
ได้ครึ่งคะแนน
โอเค
แค่นี้ผมไม่เจ็บหรอกครับ
ฉันให้เวลาอีก10 วิหมดแล้วต้องตอบเลย
ไอ้เนี่ยเรื่องแรกเลยอ่ะของ End of Love อ่ะ เหนือพระรามอ่ะ ไม่ใช่เรื่องแรกเลยอ่ะ
หมดเวลาค่ะ
วิศวะมีเกียร์นะเมียหมอ
ผิดค่ะ
จากเรื่องอะไรอ่ะ
คำตอบที่ถูกก็คือ
แค่นี้ผมไม่เจ็บหรอกครับ
อ๋อเรื่องนี้ฉันไม่ได้ดูฉันสารภาพเลยว่าฉันไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูอันนี้ไม่ได้ดู
ไม่เป็นไรนะ
พฤติการที่ตายกูดู
มีทำ react ด้วยค่ะ
แค่นี้ผมไม่เจ็บหรอกครับ
แน็กตุนก็มาด้วยค่ะ
โอ้แม็กตูนพี่ตูนเล่นเป็นหมอ
มา
อุ๊ยฉันรู้เลย
อ๋อ
โหอันนี้ไม่รู้ไม่ได้แล้วนะแม่
ตอบเขียนตอบ
ตอบค่ะถูกต้องค่ะ
คะแนนมึงแค่เนี้ยสอบไม่ติดหรอก
เอออันนี้ไงที่ react อะ react ล่าสุดอะ
GMM on DVTV
ไม่ใช่
อยากเกิดรุ่น
ผิดค่ะ
พี่รู้
ให้อ่านใหม่ให้อ่านใหม่
คะแนนมึงแค่เนี้ยสอบไม่ติดหรอก
คะแนนมึงแค่นี้ แม่รักฉันด้วยใจเธอ
แต่ละคะแนนเธอ
สอบไม่ติดหรอก
เรารีบตอบกันไง
คะแนนมึงแค่นี้ มึงสอบไม่ติดหรอก
เฮ้ย แม่
โอ้ย หลายเรื่องนะ
เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ
ไอ้ก้าว
อุ๊ย
เรื่องเลิกกับมึง
นะ8
ไม่มีทาง
ไม่ใช่
เป็นคำตอบที่
ถูกไหมคะ
ผิดค่ะ
อีเฟม
เรื่องเลิกกับมึงอะไม่มีทาง
อุ้ยอุ้ย
บังเอิญรัก
ผิดค่ะ
เรื่องเลิกกับมึง ไม่มีทาง
ไอ้ก้าว
เป็นของฝั่งไหนเอ่ย
ไอ้ก้าว เตตะวันปะเล่นเรื่องเนี้ยเตนิวปะ
ใช่
ถูกค่ะ
เรื่องเลิกกับมึงอะ ไม่มีทางอะ
มันเยอะนะ อุ้ย เดา
หมดเวลาค่ะ
ด้วยเนื้อเรื่องอาจจะ
ถูกต้องค่ะ
สารภาพเลยว่าไม่ได้ดูเรื่องนี้
อยู่กับผมอะอย่าคิดถึงเขานะ End of Love หยินพูดกับวอ
ถูกค่ะ
อยู่กับผมอ่ะ อย่าคิดถึงเขานะ
อุ๊ย ฉันตอบได้
5 4 3 โอเค
อันนี้มั่นใจ
มันเวอร์
อันนี้มั่นใจ ถ้าไม่ใช่
ให้ตบ
ถ้าไม่ใช่ก็
ถูกค่ะ
นี่ไงพี่เจอแล้วตามสัญญาได้แดง
ใช่ได้แดง
5 วินาทีเท่านั้นได้แดงนี่ไงพี่เจอแล้วตามสัญญาเป็นคำพูดของพี่โอมกับน้องเพราะภาพในหัวมันรัน
ถูกต้องค่ะ
นี่ไง พี่เจอแล้ว ตามสัญญา
นะคะ
อุ๊ย
4 2
ต้องตอบแล้ว
1
ค่ะ
หมดเวลา
แม่
ผิดค่ะ
ถึงช็อปกูจะเปื้อน เกียร์สีขาวกาวสีฝุ่น
ต้องมีคำว่าฝุ่น
ใช่
มีช็อป
ถึงช็อปกูมันจะเปื้อนฝุ่นแต่มันก็ทำให้มึงอุ่นได้นะเว้ย
ผิดค่ะ ไปค่ะ
ตอนนี้เสื้อช็อปกู
คูเปอร์ไม่เจเนียมีช็อปมีเกียร์มีเมียหรือยังวะ
ถูกค่ะ
ถึงช็อปกูมันจะเปื้อนฝุ่นอะ แต่มันก็ทำให้มึงอุ่นได้นะเว้ย
ไม่รู้ไม่ได้นะ หมดเวลาค่ะ และเป็นคำตอบที่ถูกค่ะ
ไม่ ฉันจำได้ว่าอันเนี้ยกับเป็นคนพูด
ฟังดีๆนะไม่มีแล้วนะมึงกูรักมึงนะจบไม่รู้
บังเอิญรักหรอ
ตอบ
หมดเวลาตอบค่ะ
บังเอิญรัก
บังเอิญรัก
ผิดค่ะ
ฟังดีๆนะ ไม่มีรีรันนะมึง
พระเอกเป็นคนพูดคำว่ากูรักมึงนะยากมากนิดนึง
5 4 3 2 1ขอคำตอบค่ะ
นักเรียนอยู่
ผิดอ่ะฟังอีกรอบไหม
เสียงกราฟ
เสียงกราฟ
ฟังดีๆนะ ไม่มีรีรันนะมึง กูรักมึงนะ ไอ้เฮียฐาน
ฉันรู้เลยอ่ะฉันเพราะว่าฉันเพิ่งดูเรื่องนี้ฉัน love มาก ฉัน love มากฉันไม่ติด
เราให้คนอื่นตอบสิทอฟฟี่ตอบคนเดียวเลยคำตอบคือ ถูกค่ะ
นี่มึงยังฟังเทปอยู่หรอยุคนี้เนี่ย
โอ้ย
ไอ้นี่
นั่นแหละ
ครั้งหนึ่งที่รัก
ไม่มีกำลังใจแล้วหรอ
ไม่ไปแล้วแต่อันนี้ครั้งหนึ่งที่รัก
ถูกค่ะ
นี่มึงฟังเทปเหรอ ยุคนี้เนี่ยกูไม่เคยเห็นใครฟังเทปเลยนะเว้ย
อันนี้อาจจะยากนิดนึง
ยาก แม่มา ไม่ใช่ มีแฟนเขาเล่นอายุเท่ากัน
หมดเวลาค่ะ ไม่ใช่
ผมรู้สึกดีกับพี่นะเว้ย แต่ผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรอ่ะ
จริงเหรอ เรื่องนี้เป็นแบบอายุต่างวัย อ่ะต้องตอบแล้ว
ต้องตอบแล้วค่ะหมดเวลาค่ะ ผิดค่ะ
ผมรู้สึกดีกับพี่นะเว้ยแต่ผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไร
อันนี้ยาก
มากเลยอ่ะ
คุณ ผมรู้สึกดีกับพี่นะเว้ยแต่ผมไม่รู้
เชงเม้งเชงเม้ง
เขามาเช็คนี้ข้างๆผม
ถูกค่ะ
ผมรู้สึกดีกับพี่นะเว้ย แต่ผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรอ่ะ
มา
อุ๊ย อันนี้ฉันรู้
เลย
ฉันรู้เลย
dialogue เนี้ย
dialogue นี้เป๊ะมากเพราะว่าดูหลายรอบไม่ผิดนี่มาถีบหน้าได้เลย
โดนถีบ
แค่แปลรักกับรักไม่ได้หรอกกูว่าได้ก่อน
แปลรักกับทันไทยแม่กูโมโหตัวเองมากตอนนี้ แซวดีดอก เราผิดแล้วครับที่เราจะหึงแฟนตัวเองไปเลยละ
ถูกค่ะ
มันผิดแล้วครับ ที่เราจะหึงแฟนตัวเอง
ไม่อยากแพ้เลยอะแต่คิดว่าบาซี่น่าจะรู้ แต่จริงๆฉันว่าเจมส์น่าจะต้องตอบได้ทุกข้อนะ
ใช่
เพราะว่าทุกเรื่องอะเจมส์ทำ react แล้ว
ดูก็ไม่ใช่แปลว่าจะตอบถูกนะคะ
ไม่อย่างเราอะตอบผิดก็คือเพราะว่าเราอะเราไม่ได้
ไม่ค่อยได้ดู
ไงแล้วเราไม่ดูจริงแล้วเราขอโทษด้วยแต่ว่าเจมส์อะเขาดูทุกเรื่องไงแต่เราก็ยังมั่นหน้าอยู่ว่าเราได้เยอะไปแม่
ให้ทายนะ กลุ่มเมื่อกี้ได้คะแนนมากสุดอะไม่เกิน 45% 40อะสมมติ10 ข้อได้แค่4เยอะไหม4คือมากไปด้วยซ้ำ
เธออย่าดูถูกนะคะเขามีคุณท็อฟฟี่นะคะ
เราก็อย่าพึ่ง
ยังไง
ตอน react มันเยอะ
เธอยังไงทีมเราก็ชนะฉันพูดแค่นี้
เรามาดูเฉลยนะคะ นี่เรื่องแรกนะคะ ถูกทั้งคู่ ข้อต่อไปได้ทั้งคู่เหมือนกันนะคะ
3 คะแนนแล้ว
ข้อต่อไป ได้คนละสีแล้วนะ
ไม่ได้
อันนี้
ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ได้ครึ่งคะแนน
ได้ครึ่งคะแนน
คือตอนนี้เลยเหรอใช่นี่เขาเลิกกับมึงอะไม่มีทางฉันได้
อันนี้ได้ครึ่งคะแนนอันนี้ไม่ได้
เท่ากันแล้ว5-5
อันนี้
ฉันได้อ่ะ6 เท่า
ใช่ไหมอันนี้เธอก็ถูก
6 เท่า
อันนี้ได้
7 เท่า 7 เท่า
อันนี้
อันนี้
ผิดคู่
ฉันได้
เออได้ครึ่งอันนี้ผิด อันนี้ได้ อันนี้ไม่ได้
อันนี้เอาไป8อันนี้ไป7ครึ่ง
ใช่
แล้ว
ได้ ครั้งหนึ่งที่เรา
9 กับ8ครึ่ง9 8 5อุ้ยฉันได้เต็มเลยเพราะฉะนั้น
เธอได้นำครึ่งคะแนน
9.5เปิดมาฉันได้ 10.5
ก็คือเราได้10
เออใช่10.5
You win!
ฉันบอกแล้วว่าคะแนนต่างกันแค่
สุดท้ายก็มีความหมาย
เดียวนะคะ
ฉันเสร็จแล้วข้อนะ
เป็นไงคะสำหรับเกมนี้
happy
จริงๆมันยาก
มันยาก
มันยากมันยาก
คือต้องเป็นคนที่ดูวายแบบจัดจัดจริงๆ
ใช่ไม่แต่การที่เธอดูเยอะอะก็ไม่ได้ช่วยนะ
คือ
เพราะว่ามันมีหลายเรื่องมัน
ใช่สับสนไง
ใช่แล้วคือฉันอะผิดทานไทยอะซึ่งฉันไม่คิดว่า
เธอขยี้ตัวเอง
แปลรักไปอีก
แปลรัก มึงใส่แล้วเรื่อง
ทานไทยแปลรัก
แต่ว่าอีพวกเนี้ยผิดแบบไม่น่าให้อภัยอ่ะผิดแปลรักผิดทานท้าย
ที่กูผิดอะไม่ใช่เพราะอะไรเลยนะพวกกูไม่เวลายังไม่ถึงไหนเลยกูตอบกันแล้วอะ
ใช่
ใช่
อ่านปุ๊บตอบอ่านปุ๊บตอบ
และโซตัสก็เกือบผิด
ไม่พูดนะหนูที่ชนะ
ถ้าไม่ได้ครึ่งคะแนนล่ะ
ชนะต้องให้แหละต้องให้
ต้องขอขอบคุณอะไรรู้ไหมเขามาเชงเมงข้างๆขอบคุณบังเอิญลาอ่ะนั่นแหละคุณผู้ชมนั่นคือเกมเกี่ยวกับซีรีส์วายที่เรามาเล่นกันสำหรับตุ๊ด Gaming ครั้งที่แล้วใครชนะนะ
ครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้ว
เราชนะเราชนะ
ส่วนครั้งนี้ EP 2พวกเราชนะ
เราไม่สามารถ
ยังไงแบบคนที่ยังไม่เคยชนะมองไปฝั่งนู้นค่ะยังไม่เคยชนะ
นี่ค่ะ
รู้แล้วบ่อน้ำมันอยู่ไหน
รู้แล้วใครเป็นสาว
ประเด็น
ก็เผาไปเลยสิคะ
ประเด็นน่ะอีโจ้เขาผ่านตัวทันเนาะครั้งนี้เขามาชนะอีนู้นน่ะเขาก็ยังอยู่ทีมแพ้อยู่ดีมารอลุ้นว่า EP หน้าอีซัมเมอร์เขายังอยู่ทีมไหน
ฉันจะชนะให้ได้
แล้ววันนี้เริ่มดูซีรีส์วายแล้วนะ
เกมหน้าเราจะแข่งอะไรกันดี
ก็ต้องมารอติดตาม
หรือว่าให้คุณผู้ชมคอมเมนต์
เสนอเกมมาหน่อย
ฉันเสียวใจมากเลยว่าจะมีเกมแบบทายเงานักแสดงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าทายเงาเมนผิดอ่ะ
มึงมันคือ
เหมือนที่ทายเรื่องที่เขาเล่นผิดอ่ะ
เหมือนเมื่อกี้ที่เราทายที่กูทายเสียงกลับไม่ถูก
มึงโดนไล่จากด้อมนะ
ฉันจมปากกับ YIU
ใช่นี่ตอบ YIU
ตอบ
ตอบแต่ตั้งแต่ YIU ตอบแต่ YIU
นั่นแหละไม่มาเลย
นั่นแหละคุณผู้ชมฝากติดตามด้วยละกันสำหรับคอนเทนต์นี้นะคะวันนี้พวกเราก็ชนะมงลง มาดูกันว่า EP หน้าจะแข่งอะไรแล้วใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ
ใครจะอยู่ทีมใคร
ครั้งหน้าเราอาจจะมีแบบแพ้โดนทำโทษด้วยนะ
เพราะฉะนั้นฝากติดตามด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญคือกด
กด กด กดอีก
กด กด วันนี้สวัสดีค่ะ